สวัสดีนะครับผม จะตีไงช่าง ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องหน่อยนะครับ RT 110จะเพิ่งนะ ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นไงมันหมุนไม่ได้เลย โอ้โหแน่นตึบเลยนะครับ ก็คงจะไม่ได้ติดให้ดูนะครับ เพราะว่ามันหมุนไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้อเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม เป็นไง อะไรนะ
ภาพ
โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไม่รู้
สายไปเลย
ดินเหนียว
เฮ้ย บ้าไปแล้ว
เหนียวว่ะ
นะครับ ให้ดูนะครับนี่ โอ้โห สุดยอดนะครับ
ดินเหนียวนะ
มันดินงี้เนี่ยเข้ามาเนี่ย
ไม่รู้อะ
ดูฝาดิ เอาละ ล้างให้เอี่ยมนะช่างโน้ต ไอ้เหมือนเครื่องใหม่อะ โอ้ ตาย ไม่ต้องสืบเลย อย่างนี้แล้วก็คิดว่าเป็นไรช่าง อ้าวให้ทาย เอาสามช่างคิดว่าเป็นไร หมุนไม่ได้ อ้าวงานช่างโน้ต ช่างต่อ ฮะ
จับอะไรละ
มาช่างต๋องเก่งกันเนาะ มึงเห็นสภาพนี้แล้วมึงก็น่าจะรู้แล้วเนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะขึ้นไหมเนี่ย โอ้โห ขนาดถึงก็แน่นเนี่ยแน่นตึ๊บเลยนะครับเนี่ยปัญหาละอีที่จะหมุนขันชาร์ปมันยังไง เมื่อก็เอาแก๊สตัดเครื่องเลย ตัดกลางน่าก็ซื้อใหม่
เขาไม่ได้ปิดฝาหน้าเขาเอาดินไอ้ไปย่ำเชือกดินเข้า
อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาข้อเวียงมาดูหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับดู สภาพ ภายในนะครับ โอ้โหชาร์ปตึกก็ตลายติดนะครับไม่ธรรมดานะครับ 0.75 นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองแซะดูก่อนนี่ว่าจะออกไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอาออกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ชุดลูกโป่งลูกปืน ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะครับ โอ้จะล้างไหวไหมครับนี่ดูนี่นะครับ โอ้ ก็โอเคนะครับ ดูแล้วเดี๋ยว โละเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะ work นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะข้อเหวี่ยงเดี๋ยวเอาลองไปเจียดูก่อนนะครับ ไม่รู้จะแกะออกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองเหล็กสกัดทิ้งดูก่อนนะครับโอเคนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมว่าเจาะอันนี้ออกไปแล้วนะครับ ดูขี้ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ เต็มรูเลยนะครับ แป๊บหนึ่ง มันมีแต่ขี้ดินนะครับเนี่ย ก็ <coughs> เลยตัดสินใจนะครับ แคะดูเลยเพราะว่า เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับนี่ นี่นะครับ เนี่ย เต็มรูข้อเลยนะครับเอาโอเคนะครับตอนนี้ผมก็เจียเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อยู่ไซส์ 1.25 นะครับนี่ ก็เดี๋ยวพอได้นะครับไซส์นี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต เอาไปล้างแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ ใส่ข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เอี่ยมแล้วกันเนี่ย โอ้โหฮานโนตเฮ้ยมึงเปลี่ยนใหม่เลยนั่นน่ะ เดี๋ยวมาดูดิเอาหยิบมาดู เนี่ย น้ำมันมันจะขึ้นยังไงน้ำมันเครื่องเนี่ย ดูสิเนี่ย นี่ไม่รู้แค่นี้ รูนี่ที่เผลอที่ล้างนี่แหละมั้งเนี่ยที่ออกไปเนี่ย โอ้โหดูดิ
ผมคัดออกนะจะมีเป็นรู
ดู นั่นนี่ว่าขี้ดินไหม เนี่ยมันถ้ามันไม่ใช่ขี้ดินมันจะเป็นอะไร
ขี้ดินครับน้ำมันจับ
เนี่ย อ๋อตาย ทิ้งนะครับ โอเคนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าฟิตใหม่ทั้งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวโอ้โหลูกปืนเนี่ยนะ ง่วงทำไมเงียบจังไง แม่จะระบีแท้เลยเนี่ย โอ้โห โอเคนะครับผมขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเครื่อง <laughs> ตัวที่ว่าขี้ดินเต็มเครื่องเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวลองติดได้น้องลองขวงนี่ขึ้นดี วอร์มยกสุดป่ะ น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับจะได้ เอา ลองเล็กๆก่อนดิ อย่าไว้อย่าไว้ นิ่งไหม แม่เฟืองก็ดังเหมือนกัน แต่ก็พอได้นะครับ เอาโอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หมุนแล้วน้ำมันเครื่องขึ้นรอเลยก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ สรุปอาการนะครับ ทำไมถึงชาร์ปละลายนะครับ ก็ นี่นะครับเขาเรียกไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ของเดิมเนี่ยมันตันนะครับ คราวนี้ มันก็ดูดไม่ขึ้นนะครับ พอดูดไม่ขึ้นปุ๊บนะครับ น้ำมันไม่เลี้ยงข้อนะครับ พอน้ำมันไม่เลี้ยงข้อปุ๊บก็ชาร์ปละลายนะครับ จบข่าวนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ